21 ธันวานี้วันเกิดใคร อดีตเสนาบดีไง ลูกสาบขอพระพ่อสุขใจใส ใจปลื้มเหล่าลูกศิษย์น้อมกราบ พระพ่อสุขเกษม 21 ธันวานี้ สุขใจ พระพ่อสอนเราไว้ ให้ปลื้มสะอาดระเบียบใส ท่านเน้น ย้ำนา เราเหล่าศิษย์ไม่ลืมตามท่านพร่ำสอน 21 ธันวานี้สุขกายพระพ่อปลื้มมากมายสุขล้น เหล่าศิษย์น้อมถวายบุญแด่พระพ่อ ขอแข็งแรงผ่านพ้น ภัยผ่านทั้งหลาย